สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพ่อหมีกับเส้นทางฟุตบอลเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับที่ สิบนะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับก็มีนะครับฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับเนาะมาฝากเหมือนเดิมเลยนะครับ ไปในหน้าของบอลโลกโซนอเมริกาใต้เลยนะไปที่คู่นะครับเวเนซุเอลานะครับ วันนี้เจอกันกับทางด้านของอาร์เจนตินานะครับอ่าวันนี้นะครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่เลยแล้วกันเนาะอ่านะครับห้าเกมล่าสุดที่ทางด้านของอาร์เจนตินานะครับเจอกันกับทางด้านของเวเนซุเอลามานะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นทางด้านของอาร์เจนตินาที่ข่มอยู่นะโดยห้าเกมนี้เก็บชนะไปได้ทั้งหมดถึงสามเกมแพ้เวเนซุเอลาไปหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอแบ่งแต้มกันไปหนึ่งเกมนะครับมาดูหน่อยแล้วกันนะครับสิบเกมล่าสุดนะครับในเกมการเล่นของนะครับเจ้าบ้านอย่างเวเนซุเอลานะครับสิบเกมที่ผ่านมานี้นะครับเก็บชนะมาได้เพียงแค่สามเกมเสมอไปทั้งหมดสามครั้งซึ่งแพ้ไปถึงสี่เกมเลยเนาะในเกมการเล่นหน้าบ้านนะครับสิบเกมหลังนี้ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งเก็บสามคะแนนมาได้เพียงแค่สี่เกมเท่านั้นนะครับเหนือชิลีเหนือปารากวัยเหนือโบลิเวียแล้วก็เหนือทางด้านของเอกวาดอร์นะครับเสมอไปสองเกมนะครับให้กับอุรุกวัยกับเอกวาดอร์นะครับเนาะอ่าแล้วก็แพ้ไปทั้งหมดเลยสี่เกมนะครับผมต้องบอกว่านะครับทีมเยือนนะครับอย่างทางด้านของอาร์เจนตินานะครับค่อนข้างจะดูดีกว่าเยอะเลยนะครับนะในเกมการเล่นนะครับสิบเกมล่าสุดของทางด้านอาร์เจนตินาที่เล่นมานะครับไปต้องบอกงี้เลยนะว่านะครับแพ้ไปเป็นแค่เกมเดียวให้กับทางด้านของโคลอมเบียนะครับสองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะที่เหลือเนี่ยเสมอไปสองเกมซึ่งเก็บสามคะแนนมาได้นะครับทั้งหมดถึงเจ็ดครั้งเลยทีเดียวนะมาดูในเกมการออกเยือนหน่อยแล้วกันนะครับสิบเกมที่ผ่านมานี้นะต้องยอมรับว่าอาร์เจนตินาผลงานดีมากนะครับสิบเกมที่ผ่านมานี้นะครับก็แพ้กับทางด้านของโคลอมเบียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าเป็นแค่เกมเดียวเลยในเกมการออกเยือนนะครับคือนัดล่าสุดเลยนะครับที่เหลือก็เสมอไปสองครั้งมีเสมอเอกวาดอร์แล้วก็เสมอทางด้านของปารากวัยนะครับซึ่งเก็บนะครับนะสามคะแนนมาได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับวันนี้นะครับด้วยกำแพงนะทางด้านของอาร์เจนตินาเปิดมานะครับพ่อใหญ่นะครับน้องก็นะการันตีเลยว่านะครับอาร์เจนตินาสามแต้มไม่พลาดแน่นอนนะครับวันนี้นะใครที่จะไปนะทางด้านของอาร์เจนตินาไม่ต้องคิดมากเลยนะครับเนาะอ่านะครับหน้าช่องของเรานะครับก็สดชื่นมีรอยยิ้มกันมานะครับต่อเนื่องเลยนะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยเนาะพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะที่ติดตามนะครับเนาะผลงานหน้าช่องของพ่อใหญ่อยู่นะครับก็นะกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับเหมือนเดิมนะผมบอกเลยว่าตามผมมีแต่รอยยิ้มแน่นอนนะครับเจอกันใหม่นะครับนะพ่อใหญ่ไปแล้วบายบาย